ไปเลยเรื่องราวของวันแม่แห่งชาติที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่เบาเกรียงค่ะนี่อีกแง่มุมนึงนะนอกจากการแสดงความรักความกตัญญูให้ต่อแม่จะมีเรื่องราวของภาคพาณิชย์นั่นก็คือดอกมะลิค่ะนำไปเล่นะคะเกษตรกรชาวสวนดอกมะลิที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ทันการใช้ในวันพรุ่งนี้กันแล้วนะคะซึ่ง
ครับ ลิ
เขาบอกว่าเป็นที่ต้องการของร้านขายดอกไม้ร้านขายพวงมาลัยนะคะทางในและก็ต่างจังหวัดเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกราคาถูกกว่าปีที่แล้วค่ะขายส่งกิโลกรัมละ800กันเลยทีเดียวค่ะ ต่อเช้าวันแม่แห่งชาติค่ะ12 สิงหาคมค่ะดอกมะลิก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดจำนวนไม่น้อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าดอกมะลิเนี่ยเป็นดอกไม้สีขาวดอกเล็กๆขาวบริสุทธิ์นะคะสื่อความหมายถึงความรักความกตัญญูและก็ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะเปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีให้ลูกค่ะโดยภาพที่เราเห็นกันจนชินตาในช่วงของวันแม่แห่งชาติก็คือการมอบดอกมะลิหรือว่าพวงมาลัยให้กับแม่เนืองในวันสำคัญนี้ค่ะทีนี้ทางทีมข่าว
อืม
NBT ภาคใต้ค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปยังสวนมะลิกลางมุง
ครับ กลางมุงเลยนะ
กลางมุงกันเลยค่ะไม่รู้ตัวยุงกัดว่าพันปลื้อนะเป็นส่วนของคุณแววหรือว่าคุณพัทราชะโลทอนค่ะเพื่อสำรวจราคาดอกมะลิในช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากเลยค่ะช่วงของเดือนสิงหาคมของทุกปีค่ะโดยการทำสวนมะลิกลางมุงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ในการปลูกดอกมะลิ
อืม
ส่งค่ายมากว่า10 ปีมาแล้วค่ะที่สำคัญค่ะสวนดอกมะลิแห่งนี้แตกต่างจากสวนอื่นค่ะนั่นคือการปลูกในมุงค่ะคุณผู้ชมค่ะข้าววันมุงนะข้างบนนะและก็เป็นแปลงปลูกดอกมะลิที่ใหญ่ที่สุดแห่งเดียวในจังหวัดภูเก็ตค่ะแน่นอนค่ะว่าคุณภาพของดอกมะลิเนี่ยดอกเนี่ยจะออกมาใหญ่แล้วก็เป็นสีขาวสวยนะคะเก็บไว้ได้นานด้วยไม่ช้ำง่ายค่ะก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าทั้งในจังหวัดและก็ต่างจังหวัดค่ะโดยปีนี้ค่ะดอกมะลิที่ทางสวนเก็บได้เนี่ยได้วันละ60โลค่ะน้อยว่าปีที่แล้วแต่ว่ายอดการสั่งซื้อดอกมะลิเนี่ยมากกว่าปีที่แล้วก็เลยต้องเร่งนะคะในการเก็บเกี่ยวผลผลิตในทุกๆวันเพื่อให้ทันใช้ในช่วงของวันแม่นั่นก็คือต่อเช้านั่นเองค่ะในส่วนของราคาค่ะ
อืม ครับ อืม โอ้โห
เกษตรกรก็ยอมรับว่าปีนี้เนี่ยราคาลดลงจากปีที่แล้วเล็กน้อยค่ะเพราะว่าเด็กปีที่แล้วปีก่อนๆเนี่ยขายกันปีละพันปีเป่าเกลี้ยงแต่ปีนี้ลดลงมา
โลนะโลละพันนะ
โลละพันค่ะขายกันโลละพันปีนี้เนี่ยเหลือโลละ800ลดลงมา200ต่อโลค่ะ
ครับ อืมฟังเสียงกันเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วจะเยอะกว่านี้ ปีนี้ผลผลิต ยังสู้ปีที่แล้วไม่ได้เลย แต่ว่า ยอดสั่งซื้อเนี่ยเยอะ ราคาถ้าเทียบราคาถ้าพูดถึงราคานะคะ ราคาถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ราคาปีที่แล้วจะ สูงกว่านี้ ปีนี้ค่อนข้างที่จะ ต่ำลงมาหน่อยหน่อยนึง เหมือนอย่างวันเนี้ยสวนของแววจะขายอยู่ที่800ช่วงเทศกาล คิดว่าน่าจะขายจนถึง วันที่ 11 12เนี่ยก็ยังคงน่าจะราคานี้นิ่งๆอยู่ที่800ไม่ถึงพันปีนี้นะคะแนวโน้มไม่น่าจะถึงพัน
โอ้นะครับน่านอกจากนี้แล้วในช่วงเทศกาลนะครับทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับลูกค้าที่ต้องการพวงมาลัยจากสวนนะครับก็มีบริการทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่พร้อมทั้งกลองขนาดใหญ่ปกติ500ก็เหลือ359ขนาดกลางเล็กนะครับ250 บาทก็เหลือ199สนใจดอกมะลิหรือพวงมาลัยนะครับข้อมือสำหรับวันแม่นี่แหละครับได้ที่ Facebook ของสวนมะลิกลางมุงภูเก็ตนะครับกลางมุงเก็ตนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เพจนะครับนี่ที่ดอกมะลิกลางมุงหรือ0897 475 9105